ก็เหตุการณ์โควิดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่วิเศษมากเลย เป็นเหตุการณ์ที่ คิดไม่ออก คิดไม่ถึง เรียกว่า มันมาอย่างวิเศษ มันมาอย่างโอ้โหมันมีอำนาจทั่วโลก มันมาอย่าง เขาจะไปบอกว่ามันเป็นตัว ร้ายแรงไม่ได้นะ ตัวโควิดเนี่ย ไปบอกว่าเป็นตัวร้ายแรงไม่ได้ ต้องเรียกว่ามันจะแบบว่าเป็นตัวดีนุ่ม นะไม่เรียกว่าร้ายแรง ต้องเรียกว่าเป็นตัวดีนุ่ม มันเป็นตัวดีนะ โดยผลตัวดีคนรู้สึกว่ามันร้ายเพราะว่า มันไปกำจัดสิ่งที่ร้าย แล้วคนที่ร้ายเองเขาไม่ชอบ เขาก็โวยวายบอกว่ามันร้ายเอ้าก็ กำจัดสิ่งที่ร้ายให้ร้ายหมดไปมันดีต่างหากเรา แต่ตัวร้ายไม่ยอมเองมันก็โวยวายว่ามันไม่ดี เท่านั้นเอง พอทุกวันนี้เนี่ยตัวร้ายมันเสียงดังนะ ตัวดีนี่ไม่ค่อยมีเสียงกันเท่าไหร่หรอกตัวร้ายเนี่ยน้อยตัวแต่เสียงดัง เพราะฉะนั้นเชื่อว่า เหตุการณ์ที่โควิดมาคราวนี้เนี่ย มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีของโลกทั้งโลกเลย มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีของโลกทั้งโลกเป็นการ ชำระมันเป็นชำระล้าง หรือเป็นการกำจัด สิ่งโสโครก ที่ควรจะต้องหมดไปจากโลกกัน สักทีหนึ่ง แน่นอนที่สุดเลยว่าไม่ได้มากก็ได้น้อย ในคราวนี้เนี่ย ไม่ได้มากก็ได้น้อยแล้วมันมีอะไรสำคัญที่อันหนึ่งที่เกิดขึ้นใน สำนึกของมนุษย์เนี่ย ในไหวพริบของมนุษย์เนี่ย อันนั้นก็คือ มนุษย์นี่อย่ามารุนแรงอย่ามาโหดร้ายอย่ามาทำร้ายกัน ควรจะร่วมมือกัน ควรจะช่วยเหลือกันเกื้อกูลกัน ไม่น่าจะมีความคิดที่จะไปทำเลวทำร้ายอะไรกัน เพราะฉะนั้น ความหมายอันนี้ ความสำคัญอันนี้ ยิ่งใหญ่มากเลย เพราะคนที่จะ คิดโหดร้ายในการจะไปทำร้ายมนุษย์ด้วยกัน คิดได้แค่ความคิดก็ตามเลวแล้ว ยิ่งสร้างอาวุธ ที่สร้างขึ้นมานี่ไม่ได้สร้างไปยิงช้างยิงม้าอะไรเท่าไหร่หรอก มันเจตนาสร้างขึ้นมายิงคน มาฆ่าคนมันเลวร้ายที่สุด เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าถ้าเผื่อว่า ประเทศที่สร้างอาวุธได้เก่งที่สุดในสำนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้คิดเรื่องนี้ขึ้นมา นี่คือผลดีของโลก ประเทศที่ได้สร้างอาวุธมาเข่นฆ่าทำร้ายคนนี้สำนึกว่าโอ้โหเราเลว เราทำไม่ถูก เราไม่ควรจะทำอย่างนี้ ได้สำนึกเท่านี้ก็คุ้มแล้วเหตุการณ์ โควิดของโลกซึ่งอาตมาเชื่อว่า คนที่มีไหวพริบจะมีความรู้สึกอันนี้ จะมีไหวพริบจะมีความเข้าใจ จะฉุกคิดเรื่องอันนี้ได้ขึ้นมาจริงๆนะ เพราะงั้นก็สรุปรวมแล้วก็คือความเห็น ความเข้าใจความรู้ของมนุษย์เนี่ย ผู้ที่โง่ดักดานเท่านั้นที่จะไม่รู้สึกรู้สา คนที่ไม่โง่ดักดานคนที่มีไหวพริบมีปฏิภาณพอรู้จะเข้าใจเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความเข้าใจแล้วว่าอะไรคือร้าย คนที่รู้ จุดร้ายสิ่งร้าย และก็เป็นคนตั้งใจดีปรารถนาดีตั้งใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดี เขาก็หยุดทำสิ่งร้าย ระงับสิ่งร้าย มันก็เกิดการเจริญของโลกมนุษยชาติ ก็เกิดเจริญขึ้นเจริญขึ้น สิ่งนี้เป็นเรื่องเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงมนุษย์ นะเปลี่ยนแปลงสังคมของมนุษย์ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามเหตุการณ์ของมนุษย์เองผู้รู้ก็ภาคเพียรอยู่ ภาคเพียรกระทำแต่มันยากผู้รู้ทำเนี่ยยากเพราะว่า ธรรมชาติที่มันเป็นสังขารโลกสังขารโลกโลกที่มันสังขารร่วมกันเองตั้งแต่อุตุนิยาม พีชนิยามจิตนิยามเนี่ย มันปรุงแต่งกันอยู่เนี่ย อุตุมันเยอะมันมากมากกว่ามนุษย์อีก นะวัตถุ อากาศดินน้ำไฟลมเนี่ยมันมากกว่ามากเลย มันจึงเป็นพลังงานที่สังเคราะห์สังขารกันอยู่ปรุงแต่งกันอยู่มีพลังมากกว่า มีพลังมากกว่า สิ่งที่มันเป็น ในโลกมันเป็นในโลกมันก็แบ่งออกเป็นพลังงานของอุตุเป็นพลังงานของพีชาเป็นพลังงานของจิตนิยามหรือของมนุษย์เนี่ย ทีนี้มนุษย์ก็ยังแบ่งเป็น จิตนิยามมนุษย์แบ่งออกเป็นพวกยังปรุงแต่งเลวร้าย กับยังปรุงแต่งที่ดี ปรุงแต่งที่เป็นไปเพื่อสิ่งดีของ ทุกอย่างในโลกเนี่ย มันยังมีส่วนน้อย นะปรุงแต่งส่วนดีเนี่ยยังมีส่วนใหญ่อยู่ มันก็เลยค่อยๆคืบคลาน ค่อยๆพัฒนาขึ้น แต่อาตมาก็เชื่อว่า สำนึกของมนุษย์เนี่ย มันสูงขึ้นตอนนี้จะเร็วขึ้นกว่าเก่าอยู่บ้าง เพราะว่ามนุษย์มันเป็นสัตว์ ในมหาจักรวาลนี้เป็นธาตุรู้เป็นจิตนิยาม ที่มันเป็นธาตุรู้ที่รู้นำหน้า อะไรต่ออะไรหมด นำหน้าสัตว์เดรัจฉาน นำหน้าพืช ยิ่งวัตถุหรือว่าอุตุนิยามมันยิ่งไม่มีตัวบังคับตัวมันเองมันไม่มีประธานในตัวมันเอง มันก็ถูกอำนาจอื่นๆเป็นตัวชักจูงไปตัวชักจูงที่ แรงที่สุดก็คือจิตนิยาม แต่ตอนนี้จิตนิยามก็กำลังคลี่คลายเป็นจิตนิยาม ดีกับจิตนิยามไม่ดี จิตนิยามไม่ดีก็มีสำนึก ก็ค่อยมีสำนึกที่ดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจิตนิยามที่ไม่ดีเก่า สำนึกดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะว่าโดยธาตุแท้ของ ความจริง โดยสามัญโดยปกติแล้วค่าธาตุแท้ของความจริงสามัญเนี่ย มันไม่มีอะไรปรารถนาร้ายหรอก โดยเฉพาะมนุษย์ มันมี ไหวพริบมันมีธาตุรู้นี้อยู่ มันไม่มีความ ปรารถนาร้ายเป็นตัวสำคัญ แต่ด้วยพลังงานกิเลสพลังงานที่มันสั่งสมกันมาจาก ธาตุจิตนิยามซึ่งเริ่มตั้งแต่ สัตว์ เซลล์เดียวสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งมันยังไม่มีความรู้อะไร มันเป็นธาตุจิตที่มันมีแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวเอง มันมีมาก่อน มันก็เลยเยอะมันก็เลยมาก นะทีนี้มนุษย์เนี่ยถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าสัตว์เดรัจฉานน้อยกว่าเซลล์เดียวน้อยกว่า ไวรัสอะไรๆก็ตาม มนุษย์เนี่ย แต่มนุษย์มันเป็นธาตุรู้ที่ยิ่งใหญ่ มันก็สามารถที่จะมีอำนาจมีพลัง ที่อยู่เหนือ ที่เรียกว่าอุตระ อยู่เหนืออุตระนี่อยู่เหนือโลกก็โลกุตระ อยู่เหนือสัตว์ อยู่เหนือสัตว์อยู่เหนือพืชอยู่เหนือดินน้ำไฟลมอยู่เหนืออะไรทั้งหมดเนี่ย มันเป็นอำนาจที่เหนือ ก็จะเป็นตัวจัดการ อย่างที่มันเกิดมาตลอดเวลาเนี่ยก็มนุษย์นี่แหละ เป็นธาตุตัวที่นำทุกสิ่งทุกอย่างจัดการทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปเรื่อยๆๆนะเพราะงั้นจะ พูดและสรุปได้ว่าความเจริญของมนุษยชาติหรือความเจริญของสังคมโลก มนุษยชาติ ที่มีความเจริญเข้าข่ายโลกุตระ พูดไปแล้วมันก็เหมือนจะมาหลงตัวเอง นะยกยอตัวเองอะไรต่างๆนานา ซึ่งพวกเราชาวอโศกพวกเราชาวพุทธ พวกเราชาวโศกชาวพุทธเนี่ยเป็นผู้ที่มีโลกุตรธรรมพระพุทธเจ้าตรัสรู้โลกุตรธรรม จึงนำนี่พูดความจริงพูดสัจจะไม่ได้ยกตนข่มท่านไม่ได้อวดเบ่งอวดอ้างอะไรหรอก มันเป็นสัจจะ มันก็เลยนำไปโดยสัจจะความจริง ที่พูดไปนี่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พูดไปตามสัจจะความจริงก่อน นะ มันก็จะนำสัจจะอันนี้มันจะนำขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตัวโลกุตระและตัวสัจจะนี่แม้จะเล็กแม้จะเริ่มด้วยก่อแก่นที่น้อยหรอกไม่ใหญ่ไม่โตแต่มันมีฤทธิ์มากอะไรตีไม่แตก โลกุตระนี่อะไรตีไม่แตกพลังงานอะไรๆก็ตีไม่แตก แม้จะเล็กมันก็จะทนทานและมันก็จะพยายามเพิ่มตัวเองขึ้นเรื่อยๆเพิ่มความเป็นโลกุตระขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นยุคโลกยุคขณะนี้นี่มีโควิดนี่มันเป็นตัวแปร โควิดนี่มันเป็นพลังงานตัวแปร ที่ทำให้เกิด หนทางหรือว่าเกิดแสงสว่าง ให้แก่ปฏิภาณของมนุษย์ ที่เฉลียวฉลาดมนุษย์ที่เฉลียวฉลาด ได้เกิดเห็น แสงสว่างในปลายอุโมงค์หรือว่าเห็นแสงสว่าง ที่มัน เขารับได้รับรู้ได้ โอ้ ไอ้นี่มีด้วยเหรอ มันเป็นเรื่องประหลาดนะโลกุตระเนี่ยเป็นเรื่องพิลึกพิลั่นนะเป็นเรื่องที่ พิเศษวิเศษที่ มันเกินคาดคิดนะบอกโอ้อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ นะในโลกในมหาจักรวาลนี้อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ มันจะค่อยๆค่อยๆทึ่ง ค่อยๆอัศจรรย์ ค่อยๆยอมรับว่าอ๋อนี่เป็นความจริงหรือไม่ใช่สิ่งที่มัน โกหกมันเป็นภาพลวงเป็นมายาอะไรขึ้นมาเลยมันเป็นสิ่งจริงเหรอ เพราะว่าโลกุตรธรรมนี่เป็นสิ่งจริง นะโลกุตรธรรมนี่เป็นสัจจะจริง ที่มันเกิดจริงเป็นจริงและเป็นประโยชน์คุณค่าอย่างยิ่งต่อมนุษย์ต่อสัตว์โลกต่อทุกสิ่งทุกอย่าง และมันกำลังจะอุบัติขึ้นมา มันกำลังจะพัฒนาขึ้นมามันกำลังจะยังไม่ถึงการพัฒนาหรอกกำลังจะอุบัติขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงขอให้สัญญาณแก่พวกเราชาวอโศกที่เป็นต้น เรียกว่าต้นรากหรือเป็นมูลรากของ สัจธรรมโลกุตระเนี่ย มันจะเริ่มเกิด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 ขึ้นมา เรา ก็อย่าหยุดยั้งเข้าใจให้ได้ เราต้องการอะไรมาเติม เราต้องการพลังอุตสาหะวิริยะ ต้องการความขนขวาย ไม่ใช่ ปล่อยให้ไปตาม โมเมนตัมปล่อยให้ไปตามยถากรรมปล่อยให้ไปเป็นตามพลังงานที่มันเกิดแล้วไม่ใช่ เราจะต้องใช้ Coefficient เราจะต้องใช้พลังงานตัวแปรตัวสำคัญนี่ ใช้สัมประสิทธิ์นี่ เพิ่มอย่างหนักอยู่ตอนนี้ จำเป็น เป็นความจำเป็นเป็นภาคบังคับ ที่ชาวโศกเราจึงต้องหนักต้องเหนื่อย อ้าวใครจะพูด
ค่ะ แต่ว่าหมดเวลาแล้วค่ะหลวงปู่คะ
อ๋อ เวลานี่เราก็มาถูกล็อกนะเอาหมดก็หมดนะไม่เป็นไรหมดได้แต่ยังมีจิตใจอยากจะฟังอยากจะรู้อยากจะอะไรอยู่นี่ดีแล้วละ หมดในขณะนี้ดีก็หมดแล้วโอ้ยเมื่อไหร่จะจบสักทีเมื่อไหร่จะเลิกสักทีนี่มันไม่เข้าท่าแต่อย่างนี้ดีแล้วล่ะอ้าว ก็มันเวลาจำกัดเท่านี้ก็เท่านี้อ้าวหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจจุดสำคัญที่เราได้พูดกันวันนี้ว่า หนึ่งคือกสิกรรม สองเราจำเป็นที่จะต้องหนัก ต้องหนักต้องเหนื่อยต้องพยายามเป็นตัวช่วยบุกเบิกเราต้องเป็นไพโอเนียเป็นหัวเจาะให้แก่เขาทั้งนั้นแหละ นะไอเนี่ยสำคัญหนึ่งกสิกรรมสองจะต้องเป็นผู้ที่ลงมือช่วย ต้องพยายามเป็นทำไมต้องเป็นเรามันต้องเป็นเราตอนนี้มันเป็นภาคบังคับและมันก็ไม่ใช่ความเลวร้ายมันเป็นความดีงามแบบสุดประเสริฐนะ ต้องคิดให้รอบไม่เห็นมันเป็นความเสียหายเลยมันเป็นความดีงามจริงๆใช่ไหมเพราะงั้นเราจะต้อง ลูบเขาใส่ นะ <laughs> ลูบเขาใส่เลย <laughs>
ค่ะ
เอาค่อยๆขยับขยับไป
กราบขอบพระคุณค่ะท่านจะหลวงปู่ก็คงจะได้ฟังอยู่ต้องอยู่ที่ทางท่านปัจฉาเป็นหลักค่ะ
อ้าว
ที่ตอนเย็นค่อยฟัง
<laughs> ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ตอนเย็นมีอีกชั่วโมงครึ่ง
อ้าวเจริญธรรมทุกคน
นมัสการเจ้าค่ะ